วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ร้านมีสติ ตำบลปากเกร็ด อำเภอคลองข่อย จังหวัดนนทบุรี โดยดร.ชัยรัตน์ จำนงการ ผู้เป็นประธานกลุ่มกอล์ฟเพื่อนแก้ว VIP ได้มีการจัดพบปะสังสรรค์ตีกอล์ฟกันทุกเดือน ในการรวมเครือข่ายนักธุรกิจมีเอาไว้เพื่อปรึกษาหารือกัน เช่น ปรึกษาหารือเรื่องการลงทุน การสร้างเครือข่ายนักธุรกิจ เพื่อเป็นการช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งในกลุ่มก็มีผู้มากไปด้วยประสบการณ์ ที่จะคอยเป็นที่ปรึกษาหารือของกลุ่ม โดยบรรยากาศในค่ำคืนดังกล่าว ได้ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็มีของขวัญของรางวัลลุ้นรางวัลจับฉลากกันมากมาย เป็นต้นว่าโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสอง จากท่านดร.ชัยรัตน์ จำนงการ ทองคำและรางวัลอีกมากมายจากมวลหมู่สมาชิกในกลุ่ม บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานเป็นกันเองอย่างชื่นมื่นรื่นเริง
นะครับ
อืม แหมคำว่าสักเม็ดนี่มันฝังในตัวนะพี่นะ
พูดเพื่อให้ดูดี
นะครับพี่ครับ
โอ้ ย อ้าว แว่นไม่ใส่ก็มองไม่เห็น
ครับพี่
ใส่แม่งก็มองไม่เห็น พี่พิทักษ์พงศ์นะครับกระเป๋ากอล์ฟบวกหมวก ดรแก้วกำนันแมนเงินสด สามพัน บาท
อ่าสามพันบาท
โอ้ พ่อกับลูกแม่งตกลงกันมาเท่ากันเป๊ะ กำนันแมนกับกำนันสุรศรี
ครับ
อ้าวนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับจับรางวัลคือ ไปเลยจับเวลาคนได้
อุ้ยอุ้ย
คนคนได้
อุ้ยเบน เบนอะไรหล่นนะ
ใส่มาใส่มา
อ่า
ไม่ไม่จับคนเดียวใครได้คนนั้นได้เลย
ไม่ต้องเปิดหรอกครับเพราะว่าจากคนเดียวมาเรามาให้ผมดีกว่าผมเป็นคนกลาง
คนนั้นได้เลย ก็ดอกเท่ากัน